ที่นี่ลำปางไง วันนี้พามาเที่ยววัดแห่งหนึ่งที่อยู่ใน อำเภอเมืองปาน จังหวัดลำปาง ตั้งอยู่ห่างจากอำเภอเมืองประมาณ สี่สิบ กิโลเมตร ตั้งอยู่เขตตำบลบ้านขอ อำเภอเมืองปาน จังหวัดลำปาง และนี่คือ วัดป่าดวงแก้วโพธิญาณ วันนี้ที่นี่ลำปางไง จะพามาเยี่ยมชมวัดป่าดวงแก้วโพธิญาณ ซึ่งเป็นวัดดังวัดหนึ่ง ของอำเภอเมืองปาน ซึ่งในแต่ละวันก็จะมีนักท่องเที่ยว ทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติ มาเที่ยวกันเป็นจำนวนมาก ซึ่งวัดป่าดวงแก้วโพธิญาณแห่งนี้ มีชื่อเสียง ในด้านการเปิดเนตร เปิดโชคเปิดลาภ ด้วยการลงยันต์ ที่ฝ่ามือของเรา และยังมี ถ้ำพญานาคราชที่งดงามไม่แพ้ที่ใดเลย ถ้ำแห่งนี้ตกแต่งด้วยรูปปั้นพญานาคมากมาย นอกจากนั้นยังมีรูปปั้นพระพุทธรูปที่สดสวยงดงาม ประดิษฐานไว้ภายในณถ้ำแห่งนี้ หากท่านผู้ชมยังไม่เคยมา ก็ลองมา เที่ยวชมดู รับรองว่าสวยสดงดงามไม่แพ้ที่ใดเลย และนี่ก็เป็นอีกวัดหนึ่งที่นักท่องเที่ยวให้ความนิยมมาเที่ยวกัน อีกวัดหนึ่งในจังหวัดของเรา ที่นี่ลำปางไง